ช่วงชวนชิม ชวนใช้กับ EPP
สวัสดีค่ะ ชื่อบิ๊กนะคะ เป็นเจ้าของร้านเน้นยำค่ะ เปิดมาแล้ว สอง ปีนะคะ ทางร้านจะเน้นขายเป็นยำแล้วก็มีอาหารอื่นๆอีกมากมายนะคะ ค่ะสำหรับเมนูเด็ดของร้านนะคะที่มาต้องสั่งเลยก็จะเป็นเมี่ยงนะคะ แล้วก็ยำต่างๆนะคะ ที่ใส่ปลาร้าไม่ว่าจะเป็นยำเกี๊ยวกรอบต้มยำนะคะปูอัดสาหร่ายไข่กุ้งตำสตอนะคะ ทางร้านสามารถให้มาทานที่ร้านได้นะคะ หรือจะสั่งกลับบ้านนะคะ ทางร้านใช้กล่องอาหารที่มีฝาปิดสนิทสามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดอยากกินยำนะครับแวะมาร้านนี้ได้เลยนะครับร้านนี้ก็ชื่อเน้นยำนะครับมาหาน้องบิ๊กได้เลยร้านอยู่ไหนครับ
อยู่ลาดกระบัง เก้าทับสาม ค่ะ
เปิดกี่โมงครับ
เปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนไม่มีวันหยุดค่ะ
แวะมาได้เลยนะครับวันนี้ผมมีกล่องอาหารจาก EPP ครับสะอาดสะดวกใช้เพิ่มมูลค่านะครับมอบให้ทางร้านไปใช้ Delivery หนึ่งชุดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย EPP บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ใจคุณ